สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพาพี่น้องเฮ็ดผัดผักรวมหมูกรอบเด้อค่ะเด้อวัตถุดิบของเฮาก็มีผักรวมเนาะค่ะเนาะก็สิมีบรอกโคลีดอกกะหล่ำถั่วลันเตาแครอทคะน้าฮ่องกงเนาะค่ะเนาะสำหรับผักรวมของเฮาเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีหมูกรอบค่ะพี่น้องจ้าหั่นเตรียมไว้แล้วค่ะไอ้พริกกระเทียมนะคะตำหยาบด้วยนิดนึงใส่พริกกระเทียมก็ได้บ่ใส่พริกก็ได้เด้อค่ะสำหรับเมนูนี้เนาะค่ะเนาะไปค่ะแล้วก็เครื่องปรุงเฮาก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูนี้เนาะค่ะเนาะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดผัดผักรวมหมูกรอบกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องจ้าตั้งกระทะใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะแม่น้องวุ้นก็จะใส่พริกกระเทียมที่เราตำหยาบไว้ลงไปผัดค่ะ ใส่พริกผัดพริกกระเทียมให้หอมค่ะ ใส่พริกก็ได้บ่ใส่พริกก็ได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าถ้ามีเด็กน้อยเราก็บ่ต้องใส่พริกค่ะนี่ค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมนะคะแล้วก็ใส่หมูกรอบลงไปผัดค่ะ นี่ค่ะ ใส่หมูกรอบแล้วก็ผัดค่ะพี่น้อง แล้วก็ ใส่ผักของเราลงไปเลยจ้า เต็มกระทะคือเก่าค่ะพี่น้อง ผัดผักให้สุกจ้า ผัดให้สุกให้ผักยุบลงจั่งสิปรุงจ้ะ เฮาก็สิผัดไปเรื่อยๆจนผักของเฮายุบลงดีเนาะค่ะเนาะผักสุกเฮาก็สิเริ่มปรุงค่ะพี่น้องนี่จ้ะ ผักก็เริ่มสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ บางคนก็สิว่าแม่น้องวุ้นคือได้เฮ็ดกับข้าวทุกมื้อแท้ เพราะว่าแม่น้องวุ้นเป็นร้านรับเหมาเนาะค่ะเนาะร้านรับเหมามีช่างมีลูกน้องก็ต้องเฮ็ดกับข้าวให้ลูกน้องกินทุกเช้าทุกแลงก็เลยได้เปรียบเพื่อนๆแหน่จักหน่อยมีคลิปลงทุกมื้อเนาะค่ะเนาะก็ประมาณนี้แหละค่ะคือ เฮาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ใครก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปนำเลยเนาะค่ะเนาะก็เลยมีโอกาสได้ลงคลิปทุกมื้อแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ล่ะจ้ะเป็นหลักจะเพิ่งเปิดเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งมาให้กำลังใจกันแหน่ นี่ค่ะพอผักยุบลงแบบนี้แล้วเราก็จะปรุงเลยนะคะบัดนี้มาค่ะมาปรุงกันเลยจ้า มาค่ะปรุงกันเลยค่ะใส่น้ำตาลสักครึ่งช้อนค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ ผงชูรสจ้า นี่ค่ะ ซอสฝาเขียวจ้า กะตวงเอาคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าบ่มีปริมาณดอกว่าเท่านั้น <laughs> ซ้อนตัวนี้ซ้อนสูตรแม่น้องวุ้นง่ายๆจ้าพี่น้องจ้า มาค่ะใส่เครื่องปรุงแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้เข้ากันเฮาซิมเบิ่งรสชาติแซ่บกะโอเคแล้วค่ะสำหรับเมนูนี้เนาะค่ะเนาะผัดผักรวมหมูกรอบค่ะพี่น้องจ้า กะสิไอเมนูวุ้นหยอดน้ำนิดนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมนูนี้มันกินกับข้าวสวยมันก็ต้องมีน้ำแหน่จักหน่อยบ่ให้มันแห้งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็สิได้ออกมาแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้า สำหรับผัดผักรวมหมูกรอบค่ะซิมเบิ่งรสชาติเลยจ้าบัดนี้ ขออนุญาตชิมเด้อค่ะ นี่ค่ะแซ่บแล้วบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มค่ะพี่น้องจ้าไปค่ะบัดนี้ไปหาถาดจานดาวเทียมเข้ามาตักขึ้นกันเลยค่ะพี่น้องจ้า โอเคค่ะไปจ้า มาค่ะเตรียมจานแล้วตัก ผัดผักรวมหมูกรอบเทกันแล้วกันนะคะเนาะลงเลยค่ะ ฮ้อนๆเต็มจานหม้อกู้มาก <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะสำหรับผัดผักรวมหมูกรอบของแม่น้องวุ้นพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะพี่น้องจ้าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ้ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปกับผัดผักรวมหมูกรอบจานใหญ่ๆค่ะพบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ